การประกวดบุคคลทางการเกษตรดีเด่น ที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร นายพิชิต ศรีพันธ์ ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเพ็กเฟื้อยห้วยเตย ตำบลหนองหว้า อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ประวัติส่วนตัว นายพิชิต ศรีพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2514 อยู่บ้านเลขที่ 69 หมู่ 6 บ้านหนองปลาขาว ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู บิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรม คู่สมรสประกอบอาชีพรับราชการ ด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านหนองปลาขาว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร และครุศาสตร์บัณฑิต อุตสาหกรรมศิลป์ จากสถาบันราชภัฏอุดรธานี เมื่อปี พ.ศ. 2536 ข้อมูลด้านการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 13 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2537 ที่โรงเรียนบ้านบ่อหิน ตำบลไหล่ทุ่ง อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเพ็กเฟื้อยห้วยเตย ตำบลหนองหว้า อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู ความคิดริเริ่มและการฟันฝ่าอุปสรรคในการสร้างผลงาน เริ่มจากการทำการเกษตรส่วนบุคคล เกิดจากความชอบในอาชีพเกษตรกรรมเป็นพื้นฐาน และได้ช่วยงานครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก จึงมีความรู้และทักษะทางการเกษตรเป็นพื้นฐาน และมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แม้ปัจจุบันจะไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก แต่ก็ใช้เวลาว่างทำการเกษตร โดยทำการเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน ช่วยให้สมาชิกในครอบครัวมีกิจกรรมต้องทำร่วมกัน เป็นการผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับสมาชิกในครอบครัวและชุมชน ช่วยทำให้ลดรายจ่ายด้านอาหาร และมีรายได้เพิ่ม ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่น มีความมั่นคง เป็นครอบครัวตัวอย่างของชุมชน และเป็นที่ปรึกษากลุ่มเกษตรกรในชุมชน การริเริ่มตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน เกิดจากการตระหนักในความสำคัญของอาชีพเกษตรกรรม และคิดว่าอาชีพเกษตรกรรมจะเป็นอาชีพมรดกให้ลูกหลานไทยได้สืบทอดต่อไป แต่ในสภาพปัจจุบัน เยาวชนไทยกลับไม่ให้ความสำคัญ และสนใจที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพื่อหาทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้ร่วมประชุมวางแผนกับคณะครูในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในท้องถิ่น จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนขึ้น เมื่อปีการศึกษา 2564 และดำเนินการพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยในปี 2565 ได้แต่งตั้งที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรเพิ่มเติมคือ นายพิชิต ศรีพันธ์ โดยมีหน้าที่ความรับผิดชอบงานด้านกิจกรรมยุวเกษตรกรในโรงเรียนคือ ให้คำปรึกษา ร่วมวางแผนกับสมาชิกยุวเกษตรกร ประสานงานกับภาครัฐและเอกชนในท้องถิ่น เพื่อระดมทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ในกิจกรรมของกลุ่ม ทั้งงบประมาณ วิทยากร แหล่งเรียนรู้ให้กับกลุ่มยุวเกษตรกร ส่งเสริมให้สมาชิกแต่ละคนได้แสดงบทบาทของตนเอง ทั้งการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการทำงานเป็นกลุ่ม เน้นให้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อให้มีทักษะในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่หลากหลาย ภายใต้แนวคิดในการทำงานคือ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน ผลงานและความสำเร็จของผลงาน ความสามารถในการบริหารจัดการกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน ใช้หลักการมีส่วนร่วมกับคณะครูภายในโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก ร่วมสนับสนุนกิจกรรมกลุ่มให้ดำเนินไปตามแผนที่กำหนดไว้ เตรียมนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานของกลุ่มตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรเป็นวิทยากร และเป็นผู้นำในการฝึกปฏิบัติ เพื่อเป็นการปูพื้นฐานการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในบทบาทของกลุ่มยุวเกษตรกรรุ่นพี่ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของสมาชิกอย่างชัดเจน มีแบ่งกิจกรรมเป็นกิจกรรมกลุ่ม กิจกรรมกลุ่มย่อย และกิจกรรมส่วนบุคคล ผลจากการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้กลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้คุณครูวิชิต ศรีพันธ์ยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเกษตรในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง จนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา 2567 ด้วย ความสามารถในการบริหารจัดการกิจกรรมส่วนบุคคล วัตถุประสงค์หลักในการทำการเกษตรในครอบครัวมี 4 ประการคือ เพื่อใช้ในบริโภคในครอบครัว และแจกจ่ายให้กับญาติมิตร เพื่อนบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริมของครอบครัว เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนและประชาชนโดยทั่วไป เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตนตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการปลูกข้าวจำนวน 10 ไร่ ใช้วิธีการหว่าน และลดต้นทุนการผลิตด้วยการไถกลบตอซัง และใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดโรคและแมลง การปลูกยางพาราจำนวน 6 ไร่ โดยพรวนดินให้ทั่วรอบต้นแล้วใส่ปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยคอก และใช้ใบไม้และวัชพืชที่ถอนออกแล้ววางกลบหน้าดิน การปลูกผักสวนครัว บริเวณข้างสระน้ำ เช่น ต้นหอม มะเขือ มะเขือเทศ ตะไคร้ ชะอม พริก การปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิดจะไม่ใช้สารเคมี แต่จะบำรุงดินโดยการใช้มูลวัว และใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดเชื้อราและแมลงต่างๆ การเลี้ยงปลาในสระประกอบด้วยปลานิล ปลาสลิด โดยการปล่อยเลี้ยงปลาในนาข้าว วัตถุประสงค์เพื่อให้ปลากินวัชพืชแมลงต่างๆที่มาเกาะต้นข้าว ผลผลิตที่ได้นำมาบริโภคในครัวเรือน และที่เหลือก็จำหน่ายในชุมชน ทำให้มีรายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้น การเลี้ยงวัว ได้แก่วัวพันธุ์พื้นเมือง วัวอีสาน ซึ่งจะเลี้ยงง่ายปรับตัวเก่ง ทนโรค ใช้พื้นที่น้อย เป็นการเลี้ยงเชิงอนุรักษ์พันธุ์พื้นเมือง โดยอาศัยหญ้าธรรมชาติเป็นหลัก มีการให้อาหารเสริมเล็กน้อย และมีการจัดการฝูงโดยปล่อยหากินตามทุ่งนาหลังฤดูเก็บเกี่ยว มีข้อดีคือ ต้นทุนต่ำ รายได้ต่อเนื่อง มีการจดบันทึกสรุปรายรับรายจ่ายกิจกรรมด้านการเกษตรส่วนบุคคล เมื่อปี 2567 กิจกรรมการเกษตรทั้งหมด คุณครูพิชิตได้กำไร 43,500 บาท ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ 1. เป็นที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนบ้านเพ็กเฟื้อยห้วยเตย 2. เป็นผู้ประสานหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกร 3. ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ในฐานะที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน ได้นำความรู้และประสบการณ์ด้านการเกษตรไปถ่ายทอดให้กลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียน 4. เป็นผู้นำในการผลิตผักปลอดสารพิษ เพื่อให้นักเรียนได้บริโภคและจำหน่ายให้กับชุมชน 5. เป็นผู้นำยุวเกษตรกรเข้าร่วมงานสืบสานประเพณีต่างๆ ร่วมกับชุมชน เช่น งานเข้าพรรษา งานกฐิน ผ้าป่า เป็นต้น การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมี โดยให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในการปลูกพืชเอง ใช้วิธีการทางชีวภาพในการปราบศัตรูพืชทดแทนการใช้สารเคมี มีการปลูกพืชแบบผสมผสานเพื่อลดโอกาสการเกิดโรคและแมลงระบาด และเป็นการอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติด้วย
ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ฝึกของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร